สาธุ
กาโรยังภทันตาละกาโร อายัมภทัน อาจารโม ตัสสะภะคะวะ
สาธุ
ธัมมังสรณังคัจฉามิต
อิติตังปฏิตัง
ยภวตุสา ละหันตังสุมังคลังสุปปะหาตัง
วันพระราช สมภพของพระบาทสมเด็จ ความเอื้ออาทร ห่วงใยราษฎรโดยทั่วหน้า เมล็ดพันธุ์การพัฒนาชาวไทย ต่างน้อมนำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และจดจารึกในไว้ในดวงใจอย่างมิเสื่อมคลาย